เอาเปิดหนึ่ง ยกสองยกห่างเจ้าเตยยังเตะได้อยู่เอาเจ้าเสกยกเข้าไปปาดไปเอาโดนแย่งเกี่ยวโอ้ยถ้ากระดงกระเด็นกระดอนกลับมานี่สนุกแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปเอาดีๆเปิดหนึ่ง ยกสองเจ้าเตยปักเข้าให้เอา โอ้โหเจ้าดีๆเปิดขวา ยกซ้าย ไม่รู้ว่าถนัดขาไหนนะครับเปิดซ้ายยกขาขวาเปิดขาขวายกขาซ้ายโอ้ดีดีเสิร์ฟมาเสกเปิดเข่า เอายก ปักเขาให้ติดบล็อกโอ้โห เตะติดบล็อกเจ้าเตย
ลูกนี้มันหนีไม่ออกอยู่แล้ว
โอ้โหนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้โอ้โห เอาเปิด เอายกอยู่ที่เจ้าเตยปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห ดีดีเสิร์ฟมาเอาน้องเชียร์เปิด เอา เจ้าเสกเสิร์ฟไปแล้วดีดีเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าเตยปักเข้าให้ เอาเสิร์ฟมาเสกเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปักเข้าให้โอ้ เอาเสิร์ฟไปเจ้าเตยเปิดเอาแล้วครับเจ้าดียกเข้ามาอยู่ที่เจ้าเตยปักเข้าโหยปักเข้าป่าเข้าดงแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าเตยเปิดหนึ่งเอาเปิดไม่ออกต้องเล่นเองแล้วครับปักเอา เปิดใหม่ เอายกอีกรอบหนึ่งเอายกหล่นมาเอาเรียบร้อย 18นะครับ เอาดีๆเสิร์ฟมาเอาโอ้ย ทั้งน้องเชียร์ทั้งเสกสรรเข้าไปพร้อมกันแล้วไม่เปิดลูกนะครับปล่อยให้ลูกลงนะครับ อย่างว่าแล้วครับ คนหนึ่งถนัดซ้ายคนหนึ่งถนัดขวามาตรงกลางนะครับ ขามาพร้อมกันนะครับจะปล่อยให้ลูกลง เป็น 11-8 แล้วครับ เอาเซิร์ฟมาโอ้ยเปิดแตกเอาแล้วขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ น้องเชียร์เปิดตะกร้อแตกดีๆขึ้นแท่นไปแล้วนะครับเราสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับ ป๋าโย่งเตาปูนนะครับ BMJ Sport ของเจ้าบอลเซปักนะครับ แล้วก็บุญอุดมสปอร์ตนะครับผู้ผลิตเสื้อกีฬาจากธนบุรีนะครับ ใครต้องการสีผ้ากระจกอลูมิเนียมครับติดต่อป๋าพงเดชนาคู่สร้าง 12-8 เกมไม่เกม ดีดีเสิร์ฟมาเอ้าเรียบร้อยมาที่เดิมแล้วครับ จบเกมนะครับ เจ้าดีดีกับเจ้าเตยซัมติงเอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-8 นะครับ